ก็กราบสวัสดีครับผม Golf Seiyu กับเกม Gundam Battle Mobile เซิร์ฟจีนอีกเช่นเคย ซึ่งวงเล็บในแพลตฟอร์มของ X7Game นั่นเองครับตบมือ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นคลิป แนะนำสมัครและดาวน์โหลดของแอป X7Game เนาะเป็นแอปแพลตฟอร์ม อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนาะที่เป็นกันดั้มจีนนะเผื่อใครสงสัยว่าแตกต่างยังไงอยู่ค่อยว่ากันนะ และก่อนจะเริ่มก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ Golf Seiyu ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หรือใครต้องการติดตามช่องต่างๆ หรือสอบถามอะไรสามารถเข้าไปในกลุ่มหรือสอบถามในแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะจ๊ะ <laughs> เออจะติดคำว่าแพลตฟอร์มอยู่นะขออภัย
One hour later.
เอาแล้วครับผมก็ไปถึงขั้นตอนการดาวน์โหลดเนาะซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเนาะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดของแอปของ X เจ็ด Game ไว้ที่ใต้ลิงก์ description หรือใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะก็ไปกดได้เลยเนาะมันก็จะมาที่หน้านี้ ก็จะมีให้เลือกทั้งแพลตฟอร์ม Android และ iOS ซึ่งผมไม่รู้ของ iOS เนาะรู้แค่ Android ว่าดาวน์โหลดปุ๊บก็จะได้ตัวแอปของ X เจ็ด Game มาเล่นเลยนั่นเองครับผมเมื่อติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะคุณก็จะได้ตัวแอปของ X เจ็ด Game มาเนาะก็สามารถ กดเข้าไปได้เลยแล้วก็ไปติดตั้งเกมกันต่อ ก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเนาะก็ที่ค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่ากันดั้มตรงๆก็ได้ หรือจะเป็น Gundam Battle ก็แล้วแต่ซึ่งกดปุ๊บก็จะเจอเกมหน้ากันดั้มต่างๆเนาะซึ่ง กันดั้มที่เราจะมาโหลดนี้ก็คือ Gundam Battle Duel นั่นเองเนาะที่มันแปลมาแบบนี้ตรงๆตัว <laughs> เออแต่ผมจะเรียกว่า Gundam Battle Mobile นั่นเองครับว่ามันเกมมือถือนะ ก็ดาวน์โหลดให้เสร็จตั้งติดตั้งให้เรียบร้อยครับแล้วคุณก็จะได้ตัวเกมมานั่นเองครับผมก็เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยคุณก็จะได้เกมของ X เจ็ด Game อันนี้ขึ้นมาเนาะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแยกเลยเนาะไม่ใช่ตัวเดียวกันกับกันดั้มจีนที่ผมเล่นเป็นปัจจุบันเนาะแต่มีความแตกต่างคือมันเป็นแอปพลิเคชันแยกก็แปลว่ามันก็เหมือนเป็นแพลตฟอร์มแยกที่จริงๆ คือเล่นด้วยกันได้ ใช่เล่นด้วยกันได้ แต่แค่จะอาจจะ add เป็นเพื่อนหรืออะไรผ่านเซิร์ฟไม่ได้แค่นั้นเองครับ ต่อกันที่วิธีการสมัครเนาะซึ่งก็ไม่ได้เป็นอะไรยุ่งยากเลยสำหรับแพลตฟอร์ม X เจ็ด Game เนาะง่ายมากคือสามารถสมัครผ่านอีเมลได้เลย ก็ตัดเรื่องบัตรประชาชนจีนไปได้เลยครับ เพราะว่าเขาสมัครด้วยอีเมลเนาะก็ง่ายหน่อยถ้าเป็นจีนก็ต้องต้องใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตนนะเนาะอืมนี่คือข้อดีนะเนี่ยเออเมื่อสมัครเสร็จนะครับก็จะไปสู่หน้านี้นะก็จะมีเรียกว่าเซิร์ฟซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะมีถึง สิบเอ็ด เซิร์ฟด้วยกันเนาะคุณสามารถเล่นได้สูงสุดคือ สิบเอ็ด ไอ ดี แปลว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปรีรหัสหาก็ได้นะครับ คือ หนึ่ง รหัสเล่นได้ สิบเอ็ด ไอ ดี ก็ประเภทที่ชอบรี ไอ ดี นะ แต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้รีเพราะว่าเซิร์ฟนี้ฟาร์มง่ายเน้นให้ฟาร์มเรื่อยๆคุณจะมีทุกอย่างครับผม อ่าแล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะเข้าเกมอย่าลืม ติ๊กยอมรับข้อตกลงของเกมแล้วก็ไปลุยกันได้เลยกับการเล่น Gundam Battle Mobile
สำหรับท่านที่ถูกใจ channel นี้ อย่าลืมกด subscribe